สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยครับพี่น้องเนาะครับ คลิปนี้ก็เช่นเคยครับพี่น้องครับผมสำหรับพี่น้องที่รอคอยแนวทางตัวเลขของตำลาวพ่อชนินครับพี่น้องเนาะตำลาวพ่อชนินครับ บอกว่าหันรู้สึกว่าเลขพอจะลงล่างนะครับผม50ถ้าเป็นชุดเต็มครับพี่น้องเนาะครับเสียดายครับผมเลขแต้มเดียวครับเพิ่นให้82เลขออก92ครับผมครับแต้มเดียว ครับจึงได้กะ ตามกันต่อครับพี่น้องเนาะอย่าเผลออย่าพลาดครับผมแนวทางตัวเลข ครับในคลิปนี้ก็เป็นตำลาวพ่อชนิน ครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพ่อชนินครับนำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผม เช่นเคยครับพี่น้องเนาะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับนำเชียร์พารวยครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางตำลาวกับพ่อกันเลยครับ พ่อครับนำเชียร์พารวยสวัสดีครับผม
สวัสดีครับนำเชียร์พารวย
ครับพ่อ ครับมาตาม ลาวพัฒนาเช่นเคยพ่อ ครับ
โอ้วันนี้บนหลุดนะครับ
ไปล่างเลยพ่อ
ครับมันไปลงล่างนะครับ
แต้มเดียวนะพ่อเนาะ82เสียดาย
ครับ
ครับ
เน้น
92
ครับเน้นไปที่72มันไป82เอ้ย
ครับ
92หรืออะไรนะ
อ๋อ92
ครับ92
ครับผม
เน้น72นะครับ
พ่อเน้น72 71
ครับ
ครับผม
ก็น่าเสียดายนะครับ
ครับ เอาตามต่อพ่อครับผมสู้กันต่อ งวดนี้23ครับผม
ครับเด่นบนก็6790ครับ
6 7 9 0
ครับตัวประกบ
6 7 9 0
ก็1 2 3
1 2 3
ครับเดี๋ยววันนี้ผมจะให้บน8ชุดแล้วก็ล่าง8ชุดนะครับ
ครับผม
ครับแล้วก็ผมก็จะเน้นให้4ชุดนะครับ
ครับ
ครับ ก็ได้16 17
16 17
72 36
72 36
86 87
86 87
96 97ครับ
96 97
ครับงวดนี้มันชนกันที่6กับ7นะครับ
ครับผม
ครับ ชนกันที่6กับ7งวดที่แล้วมัน ตัวชนมันก็มานะครับ <laughs> แต่ว่ามันไปลงล่างนะครับ
ครับ
ครับ
5
ครับชนที่5มันไปล่าง แต่วันนี้ผมก็ว่า โอกาสเข้ามันก็น่าจะมีนะครับวันนี้
ครับพ่อ
ครับ ผมก็จะเน้นไปที่1 1 6 1 7 7 2แล้วก็36นะครับ
16 17 72 36ครับ สี่คู่
ครับใช่ครับ ครับ แล้วเลขล่างนะครับมันงวดนี้มันได้เด่น0กับ9นะครับ
0กับ9ครับผม
ครับ จับคู่ก็60 70
60 70
80 90
80 90
99 69
99 69
79 89ครับ
79 89
ครับผมจะเน้นไปที่เลข9นะครับ
ครับผม
ครับมันก็จะมี99 69 79 89ครับ
99 69 79 89
ครับ ครับของผมนี่จะเน้นตรงนะครับ
ครับผม
ครับเพราะว่าผม จะดึงออกมาจากหลักสิบหลักหน่วยแล้วมาวิเคราะห์ดูนะครับ
ครับ
ครับส่วนหลักสิบบนนะผมก็ลงให้นะครับ
ครับอยู่ในอีกแผ่นหนึ่งครับผม10 บน
10 ครับใช่ครับ10บนนั่นเดินดีนะครับ10บน
ครับ
ครับ เพราะว่างวดนี้ผมก็เลขบนนี้ผมก็ว่าไม่น่าพลาดนะครับเพราะว่าเรียงเลขแล้วมันก็โอเคนะครับ
ครับพ่อ
ครับ
เน้นไปที่16 17 72 36นี่เด้อครับผม เลขบน ครับ ตอนนี้อยู่ที่บ้านนะพ่อ
ครับวันนี้วันอาทิตย์นะครับ
อ๋อเปลี่ยนกะ
ครับครึ่งเดือนก็จะได้อยู่สักบ้านสักวันหนึ่งนะครับ <laughs> ครับ
<laughs> ครับ
ก็ได้อยู่กับหลานนี่นะครับ
ครับ
ครับส่วนแม่บ้านเขาก็ไปทำงานนะครับ ก็ไม่ค่อยได้เจอกันนะครับ
อยู่3 คนนี่เหรอพ่อ
ครับ
อ๋อ
ลูกสาวแล้วก็
อ๋อ
หลานคนหนึ่ง
ครับ
ครับส่วนแม่บ้านเขาก็ไปทำงานนะครับ
ครับพ่อ
ครับไม่ค่อยได้เจอกันหรอก
ครับ <laughs>
<laughs> ก็เลี้ยงหลานไปนะครับ
ครับผม
วันๆก็เลี้ยงแต่หลานนี่ครับ
ร้านที่ว่าพาไปเตะบอลนั่นเหรอครับ
อ๋อครับใช่ครับ
อืม
ครับก็อยู่ป.2 แล้วนะครับ
ครับ
ครับอยู่ป.2 นะ
เอาพ่อ นำเชียร์พารวยก็จะรบกวนพ่อเท่านี้เด้อครับพ่อ
ครับ
ขอบพระคุณพ่อชนินครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผม ครับ ตำลาวพ่อชนินครับพี่น้องเนาะ เพิ่นเน้นตรงเด้อครับพี่น้อง เน้นตรงครับ เพิ่นก็จะประกบชุดเต็มให้ครับผม บน 8 คู่ ล่าง 8 คู่ แต่ว่าเน้นสี่คู่ครับพี่น้องเนาะ เอาครับผม 23 ตุลา 67 ตามกันต่อครับผม เด่นบน 67 90 67 90 ว่าหัน 5 ว่าหันเข้าที่ 5 แต่ว่าลงล่างครับผม ตัวเด่น งวดนี้ 67 90 เน้นไปที่ 6 กับ 7 ครับผม ตัวประกบ 1 2 3 ครับ บน พ่อมั่นใจบนได้อครับผม งวดนี้ก็จะมี 16 17 72 36 ครับผม ตัวเน้น รองก็จะเป็น 86 87 96 97 ครับผม เน้นตรงครับพี่น้องเนาะ เด่นล่าง 0 กับ 9 เน้นไปที่ 9 ครับผม ก็จะมี 60 70 80 90 99 69 79 89 พ่อก็เน้นไปที่ 9 ครับพี่น้องเนาะ ก็จะมี 99 69 79 แล้วก็ 89 ครับผม ครับ ที่เป็นตัวเน้นครับ เอาครับพี่น้องครับผม สำหรับเลขชุดเต็มเด้อครับผม เดี๋ยวน้ำเชียร์พารวยก็สิขึ้นให้ไปพร้อมๆ กับชุดนี้นะครับผม ครับ ท้ายคลิปนี้น้ำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีครับผม ถูกหวยรวยเงินไปนำกันครับพี่น้องเนาะ ในงวดวันที่ 23 ตุลาคม 67 ครับผม คลิปหน้าเจอกันกับแนวทางตัวเลขรวมเซียนเด้อครับพี่น้อง รวมเซียนหลายๆ สำนักรวมเซียนครับพี่น้องเนาะ อย่าเผลอครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ